เออ
เป็นอะไรมานะลูกเป็นอะไรมาโอ้โหเลือดโสมกายไปหมดลูกเอ้ย
ถูกฟันครับ
ถูกฟัน
ครับ
ไหนดูซิซี่ไหนโยม
เออ โอ้ ไม่ใช่ถูกฟันแบบนี้ถูกมีดฟัน
อ๋อถูกมีดฟันโยมมาอยู่นี่แล้วปลอดภัยแล้วลูกวัดอาตมานะปลอดภัย
ใช่ อืม
เอาอย่างนี้สิ ถ้าอยู่ข้างนอกแล้วกิเลสตัณหามันครอบงำมีแต่ภัยอันตรายเอาอย่างนี้ไหมลูกบวชซะเป็นไง
ครับ โอ้โหไม่เอาหรอกผมบวชไม่ได้หรอกผมบวชแต่ผมสึกมาแล้ว
อ้าว
อายุผมเกินบวชแล้ว
บวชก็ดีอยู่แล้วลูกไปศึกทำไมล่ะลูกเอ้ย
ผมบวชปีน้ำท่วมเอาผมเล่าให้ฟังเลยดีกว่า
อ๋อ เออเออเออ
ผมบวชปีน้ำท่วมใช่ไหมแต่ผมบวชที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เออเออ อ่า
แล้วพ่อผมเนี่ยที่เขาอยู่พิจิตรเนี่ยเขาเป็นทหารใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะลูกเนี่ยจะอยู่ยังไง
อืมอืม
เขาก็ขับรถจากพิจิตรมาหาผมที่อยุธยา
เออ
ปีนั้นเป็นปีน้ำท่วมพอดีผมก็นอนอยู่บนกุฏิอย่างนี้
อืม
พ่อที่เป็นทหารเขาก็ผ่านเข้าไปดูในกุฏิปุ๊บปั๊บเขาออกมาผมสึกเลยครับ
อ้าวไปศึกทำไมล่ะลูก
ก็เขาบอกว่าทหารผ่านศึก
มันคนละศึกกันแล้ว ไอ้หนูเอ้ยเอาแล้วเป็นไงเนี่ยเอาเด็กมาอันตรายเลือดสงกายเลยลูกเอ้ย
ผมมาต้องให้หลวงพ่อช่วยผมแล้วล่ะ
ให้หลวงพ่อช่วย
เด็กคนนี้ถ้าผมเอาไปด้วยเนี่ยผมตายแน่ๆให้หลวงพ่อเลี้ยงเด็กให้หน่อย
เออให้ช่วยอะไรล่ะ เลี้ยงเด็ก
ใช่
เออ มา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 
แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปะ
ฮะ
ปะเคนมันจะได้ฉันซะเลย
ไม่ใช่
ปะเคนมาให้ฉันเลย
อ๋อ
เออมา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  เออเออเออลูก
เออ แหวนแหวนที่เด็กเวลาเด็กโตก็ให้เด็กใส่แหวน
อ๋ออ่า
เผื่อผมไม่เจอกันในภายภาคหน้าผมจะได้จำเด็กได้
เออจะได้จำกันได้ดีแล้วลูก
ขออย่างเดียวอย่าเอาไปจำนำนะ
โอ้ยหลวงพ่อไปจำน้ำลูกลูกทำไมช็อตจริงอะ เอาอย่างนี้ลูกเออ ภัยอันตรายข้างนอกนะมันเยอะลูกเอ้ยมา ถ้าเองจะออกไปข้างนอก ของดีหลวงพ่อนะมีเยอะเอามาเป่าหัวให้หลวงพ่อทีลูก
ไม่ใช่ หลวงพ่อต้องเป่าให้ผม
ฮะเอา
เออ
เอาไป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 โชคดี
เป่าเป่าให้ผมได้ไหมล่ะ
ฮะ
เป่าให้ผมได้ไหมล่ะ
เอาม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 าเอา นะโมนะมะอะอะอิอิ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
รูปานะปิฮะ
ไม่เอา
ไม่เอาหีตุได้ลูก
เออไม่เอา
คาถาดีนะลูก
คาถานี้ผมเคยได้ยินมาบ่อยแล้วไม่เอาคาถาอื่นมีไหม
อ๋อ คาถาอื่น
ใช่
ลุย ไปไปลูกไปโชคดีโชคดี
เอามันไม่มีอะไรให้ผมเลยผมต้องไปสู้รบเนี่ย
นะโมมอไซค์ห้างท่องได้ไหมลูก
ฮะ
นะโมมอไซค์ห้างไปไหนแล้วแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายลูก
ถ้าผมนะโมมอสายห้างนี่ใครก็ตามผมไม่ทันใช่ไหมศัตรูตามไม่ทัน
อืม ใช่ใช่ตามไม่ทันตามไม่ทันลูก
มันท่องยังไงครับ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเพียงอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตเพียงอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยเพียงโอมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยมลึกกึกเกยเพียงโอ นี่คาถายังไม่จบเป็นลูกไปซะแล้ว